สวัสดีสมาชิกเต็มบิลทุกท่านครับทั้งทางช่อง YouTube และก็ทางเพจ Facebook นะครับวันนี้วันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็เลยมาฝากหน้าช่อง สอง ตัวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก่อนอื่นก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาติดตามตอนนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องของเราให้ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ช่องเต็มบิลและก็ทางเพจ Facebook เต็มบิลครับ ตัวแรกวันนี้ที่เลือกมานะครับไปกันที่ศึกฟุตบอล เพลย์ออฟของฮอลแลนด์ครับเกมคู่ระหว่างเดอะกราฟชาร์ปพบกับทางดอเดชนะครับลงสนามเวลา สองนาฬิกาตรงก็เป็นเกมการแข่งขันในนัดแรกนะครับโดยผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมาของเดอะกราฟชาร์ปนะครับชนะ สาม แล้วก็แพ้ สอง ล่าสุดก็บุกชนะเฮลมอนสปอร์ตถึง สี่หนึ่ง นะครับส่วนทางดอเดชนะครับห้าเกมหลังสุดชนะ สาม แล้วก็แพ้ สอง ครับล่าสุดก็เปิดบ้านชนะโฟเรนดัมมานะครับสี่ประตูต่อหนึ่งตามสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับห้าครั้งหลังเดอะกราฟชาร์ปดีกว่านะครับชนะ สอง ครั้งดอเดชชนะ หนึ่ง ครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกัน สอง ครั้งนะครับโดยที่สนามแห่งนี้เจอกันมาซีซั่นที่ผ่านมาก็เป็นเดอะกราฟชาร์ปถล่มดอเดชถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งครับวันนี้กับเงื่อนไขที่ให้เจ้าบ้านเดอะกราฟชาร์ปนะครับบังคับชนะ หนึ่ง ประตูก็ดูแล้วมองว่าน่าเชียร์นะครับในบ้านแข็งแกร่งมากครับชนะมา สี่ จาก ห้า เกมต่างจากดอเดชเกมเยือนแย่มากนะครับแพ้มา ห้า เกมรวดครับเสียประตูเยอะด้วยแล้วก็ยิงได้แค่ลูกเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านได้เปรียบนะครับก็คิดว่าชนะได้ก่อนครับเลือกไปที่เดอะกราฟชาร์ปส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปกันที่ศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบเพลย์ออฟนัดที่สองนะครับซันเดอร์แลนด์ครับพบกับโคเวนทรีลงสนามเวลา สองนาฬิกาตรงครับซึ่งเกมแรกเนี่ยเป็นซันเดอร์แลนด์นะครับบุกชนะโคเวนทรีมาก่อน สอง ประตูต่อหนึ่งแต่ว่ารูปเกมวันนั้นโคเวนทรีดีกว่าเยอะเลยนะครับผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมาซันเดอร์แลนด์ชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สี่ นะครับส่วนโคเวนทรีชนะ สอง แล้วก็แพ้ สาม เจอกันมา ห้า ครั้งหลังโคเวนทรีชนะ สอง ครั้งนะครับซันเดอร์แลนด์ชนะ หนึ่ง ครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกัน สอง ครั้งโจทย์วันนี้ให้ทางซันเดอร์แลนด์นะครับเหนือกว่าเล็กน้อยก็ยังมองไปที่โคเวนทรีนะครับเกมแรกอาจจะแพ้มาแต่รูปเกมไม่เป็นรองเลยครับดีกว่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยโอกาสยังเปิดกว้างนะครับเป็นบอลที่สูสีออกได้ สาม หน้าครับเพราะฉะนั้นลุ้น สอง หน้าดีกว่านะครับคู่นี้ก็เลือกไปที่ทีมเยือนโคเวนทรีครับเป็น สอง คู่ในวันนี้ที่เราฝากกันนะครับเชียร์เดอะกราฟชาร์ปแล้วก็โคเวนทรีหวังว่าจะมาทั้ง สอง ทีมครับ แล้วก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับฝากกดแชร์คลิปกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube ช่องเต็มบิลแล้วก็กดถูกใจกดติดตามเพจ Facebook เต็มบิลให้ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ